เก้าแปดสิบ
เก้าแปดศูนย์นะเก้าแปดสิบ
ครับผม
เตรียมมาแล้วพี่น้องแต่ว่าจักสิเพิ่นสิยำว่ายำ
อืมเก้าแปดสิบครับผม
เออ
เป็นปริศนาอีกเนาะ
เสียดายติดตามตลอดค่ะเสียดายตั้งแต่ศูนย์แปดผมขึ้นมา
อืม
เอาไว้ผู้ว่าวันนี้ก็
เออ
วันนี้ก็เฮเหมือนกัน
ผู้ใดเขามารับชมรับฟังมื้อนี้แสดงว่าบุญถึงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิได้เห็นของดี
อืม เออ
เนาะเพราะเป็นมื้อสันวันดีเนาะสำหรับมื้อนี้เพิ่นว่า
ใครได้รับชมแล้วก็อนุโมทนาสาธุต่อๆกันไปก็จะได้โชคได้ลาภ
เนาะครับผม
แชร์ต่อๆกันไป อ่า เป็นบารมี เพราะว่ามหาเฮงก็สร้างแนวนี้ก็สร้างหาบารมีสร้างหาบริวาร
ครับผม
มันมีอะไรล่ะ
หา เอฟซีครับ
สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ
อืม
มนุษย์สมบัติ ถ้าเรามีบริวารเป็นสมบัติเราก็ บ่ลำบาก อย่างเดี๋ยวนี้ มหาเฮงกับเจ็บในเชแนลนี่ก็กำลังหาหาบริวาร
อืม หาบริวารนะพ่อ
อืม
สร้างบริวาร
อืม
มีล้านหนึ่งก็อยากได้สองล้าน
โอ้
เออ
คนเนี่ยนะอ่าความหมายบารมีนี่
เออ
เป็นจังสันเนาะพ่อ
อ่าบารมีสามสิบทัศก็จริงอยู่แต่ว่าเราต้องต้องการ
อยากอยาก อยาก
มหาบารมี
อยากให้ เอฟซี
แล้วก็ถ้าถ้าถ้าบริวารเกิดทานศีลมันก็จะเกิดขึ้น
ครับผม
คนที่เป็นบริวารของมหาเฮงก็จะมาทำ
อืม
ทำทานร่วมอนุโมทนา
ครับ
ร่วมบริวัดแห่งหนึ่งแห่งใด ก็จะเพาะบริวารกลุ่มนี้แหละเนาะอืม
อื ม
จะแม่นหรือเปล่าไม่รู้เนอะบ่เคยเล่นอย่างนี้นะ
เป็น เอฟ ซี ครับ
โอ้ เอฟ ซี ดิ
ครับ
อ่า เอฟ ซี บอก
เป็น เอฟ ซี
เกิดมากับ จนก็จะว่า
เออ
บ่บ่เสียชาติเกิดอยู่เท่าละแต่ก็ยังมาทัน เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่นะ
เออ
อืม
เป็น เอฟซีที่เพิ่นติดตาม
อ่าอันนี้มันเป็นภาษาต่างประเทศตัวนี้
อืม
อ่าภาษาอังกฤษ
เป็น F
แปลว่าอะไรไม่รู้นี่ แปลความหมายไหม เอฟ ซี อย่างนี้มันหมายความว่าอย่าง
อืม
ก็
ไร
บ่รู้คือกันเป็น
แฟนคลับ
อ่า
ฮะ
แฟนคลับ
แฟนคลับเป็นผู้ติดตามเนาะ
แฟนคลับ
ผู้ติดตาม
อ่า
ผู้
แฟนคลับ
หาแนวเงินด้วยกัน
เออ
เออ ช่องทางทำมาหากิน
ครับผม
เออเป็นแนวเงินนะคะ
อืม ช่องทางผู้ที่มีความหวัง
ครับผม
สิ่งที่มันยังไม่เกิด
อืม
บัดนี้ถ้า ถ้าบุญบ่มีก็บ่เกิดอีกคือเก่าได้ก็บ่ได้
ครับผม
เห็นก็บ่เห็น
อืม
รู้ก็บ่ได้รู้กับเขา
เออ
ว่าจะรู้ก็
เออ
โอ้
ออกไปแล้ว
เหมือน ออกไปแล้วเหมือนกับคนเนี่ยหนาวกลางคืนฝันว่าหนาวเนาะแต่ว่าบ่ได้ผ้าห่มมาได้ตอนเช้าแจ้งล่ะ
<laughs> อื ม อ่าถึงเวลาตื่นใจ
เออ เออ
โอ
ตื่นแล้วบัดนี้โอ้ยสะอื้น
้ โอ้ เออ
เอ้าพ่อใหญ่ที่บ้านนี่ก็ขี่รถซาเล้งมาโอ้ยลูกก็ฟังก็ดูจนจบ
เออ
เออมาเห็นมาเห็นออกตรงนั้น ห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ด
เออ
โอ้ยไปเอาตอนต้นกับตอนท้าย
เออ
ตรงกลางๆที่เราไปรอบสองบ่เอามัน
ครับ ครับผม โอ
ข้ามไป้ซะ
เออ
ฟังอยู่เบิ่งอยู่โอ้
เออ
อ่า
มาเอาตอนต้นเตี้ยเออ
อ่า เขาว่าว่าผู้ออกไลฟ์สดนั่นว่างั้น
<laughs>
ไอ้มหาเฮงเขาถ่ายทอดเลยดูว่างั้นดูจนจบดูทุกตอนว่างั้น
เออ อืม
แต่ไปข้ามสารภาพเลยข้ามตอนนั้นแค่บันอ่า
อ่า
โอ้ แล้วแต่อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันก็มักเว้าเมื่อเช้านี่นะ
ถ้าเป็นแฟนตัวยงอย่าพลาดเนาะ
อ่า อ่า
อย่าขามเด็ดขาดเบิ้งทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ เขายังว่าถ้าดูมวยนี่คู่เด็ดคู่มันนี่อย่ากระพริบตามันนอกได้ทุกเมื่อ
เออ ครับผมเออ
เออ
ยกที่เท่าไหร่ก็สามารถน็อกได้
อ่า
เออ
นอกได้
อืมอืม มิฉะนั้นกดกระดิ่งไว้พี่น้อง
มี มีสิทธิ์นอก
จังสิบ่ได้พลาดเนาะ
เห็นว่า ตั้งหลักไว้ซื่อๆหรอก
ตั้งหลักไว้
ตั้งหลักไว้กองยาว
โอ้ปูจำได้จ้ะนี่
เออ เออ
โอมา
ตั้งหลักไว้กองยาว
เออกองยาว
กองยาว ก็เดี๋ยวนี้ยังมีกองยาวคือเก่า บ่เอากองสั้นเอากองยาวเลย
อืม
กองยาว
เนาะก็นิมนต์
โอกาไอตะโกโมอุโรทุโกมาอาหิโกมุทุโกมาจะเกา
นิมนต์ปู่นะครับเด้อ
โยโกมากะติพุทธมาจะกะจิจิจินมาอันจะกะจิจิโกมาอาชิสิระโคมสุนะ จกวชิกุนุปะเลหะ นะอาวาหามาหานายิตุโน นะคะ อืมอืมอืม
เนี่ยล่ะปู
อืม ดีใจดีใจดีใจ
โอ้ปูดีใจ
ดีใจโอ้ยดีใจ
ปูว่างจอกหลอกบ่นี่หรือ
หรือ
ปูไดโน่นี่เนาะ
หรือยาเนาะครับ
หรือยายาบ่
ยา ยาตานี่นี่บ่ครับหรือว่ายา
ย่าชอบโอ
<laughs> ยาช่อ โอ้้ยาช่อมาพี่น้อง
สาธุค่ะ ย่าชอบมานะคะ
เนาะ ยาช่อมาแล้วพี่น้อง
รอนานนะรอนาน
โอ้ทาทานานรอนาน
เออ รอนาน
มารอแล้วเหรอ โอ้ยามาทา
อืม ยามาให้โชคบ่เนาะ
ปู่ ปู่บอกว่าไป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 อยู่ว่างั้นเออเธอบอกปู่จะไปธุระว่างั้น ปู่ไปธุระอยู่ ปู่ไปเอาข้าวสารมาให้เจ้าวัด
อืม
ปู่ไปนะไปเอาข้าวสารมา
ไปเอาข้าวสาร
ข้าวสารข้าวสารข้าวสาร รู้จักข่าวสารบ่
รู้อยู่แล้วครับเอาหมายถึงยังไงบัดนี้ปูไปเอาข้าวสารมาใส่
ข่าวสารข่าวสารคือไปเอาเลขมาให้โอ
โอ
ข่าว้สาร
โอ้ข่าวสาร
โอ้ข้าวสารข่าวสารเนาะปูปูไปเอา
โอ้ขาสาม
โอ้ปูไปเอา
ไปเอาตัวดีอยู่
ว้าวว้าวว้าวบ่ทอง
เออว่าว่าทอง
อืม
โอ้
ยาจอดได้มาหา โอ
โอ้
มาแทนมา
ยา
้
แทน
เลยมาทา
มาแทนเราบอกว่าอย่าไปใส่
โอ้มาแทนมาแทนโอ้ยามาแทนปู
เออ
อืม
มาเนี่ย
บอกให้เฝ้าไปเอาหินมา
โอ้
บอก
เอา
โอ้
ให้เฝ้า
ให้
บ่ท่าน
ไปหินมา
ไปเอา
จ้าบ่ท่านได้ไปเอาอยู่
ไปเอาหินมา
โอ้ยาอยากมาพี่ให้ไปเอาหินมาก่อน
จะได้มาบ่อยๆ
โอ้
มาแล้วก็ให้โชคลูกหลานได้ไปหยังไงยา
มีมี
ปู่ปู่จะบ่ว่าบ่
เอา
เอ้าก็ยาก็จะให้ก็จะได้คือกันตัวเนาะเอาปูก็ให้เพิ่นให้สาม
ปู่จะบ่ว่าบ่ ปู่ปู่ ย่านปู่ด่าเว้ย เฮ็ดจังไดล่ะ
ก็ยาก็ให้สองตัวตัว
เขียนมาเลยนะ
อืม
เขียนจักหน่อย
ปูก็ให้เพิ่นให้สามตัวเนาะ
เอาเอาเอา เอาเอา บอกนะบอกให้ปู่นะอย่ามาว่าย่านะ
โอ้
<laughs> บ่ว่าดอกว่าแต่ยาให้เถือก
เพราะว่าย่าเป็นแขกเนาะ
โอ
เป็น้ผู้มาอาศัย
ว่าแต่ยาให้เถือก
โอ้ปู่เนี่ยบ่บ่นั่นหลักย่านย่านย่านปู่บ่ถูกบ่ย่าน ตอนนั้นมันเฝ้ามันเฝ้าหลายโพดตอนนั้นมันเฝ้า
โอ้ยยาเขียนให้สองห้าเฝ้า
แม่น
มันเฝ้ามันเฝ้า
โอ้มันเฝ้า
มัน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 กิ๊กลงมานี่แต่มันจะเป็น
อืม
สองหรือเป็น อะไรนี่ มันเหมือนกันแบบ
มันมันคล้ายๆกันแหละครับคันคันบ่มีรากค้างก็แม่นเจ็บทันทีได้แล้ว เนาะ
อืม
นั่นแหละมันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
คันบ่มีรากค้างมากก็เป็นสองกันแล้ว
ก็อยากให้ลูกหลานเสียเงิน
อืม
เอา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 
เอางวดนี้เอาไม้ยาแก้โตไหม
เขียนไหมนะยา เอายาเขียนให้
อืม บ่ต้องฟ้าวเด้อยา เอาอักขระดีๆเลย ลูกหลานก็จะได้ไป
เนี่ยดิ
แม่เลยจ้ะ
ครับผม
ย่าช่อนะคะจะเขียน
ปาดด้วยนี่ปาด
จ้าเรียบร้อยแล้วจ้าปาดแล้ว
ได้แล้วจ้ะ พิจารณาเป็นแนวเงินนะคะ
อืม
นี่นะ
สลากกินแบ่งวันที่หนึ่งมีนานี่เนาะค่ะ
เออเออ
หนึ่งมีนาหกห้า
บอกให้ปูนะบอกให้ปูว่า ลูกหลานขอจากย่าว่างั้นนะ
โอ
เรา
้
จ้า
ถึงจะบ่หายนะ
โอ้
ย่านย่านโอ้ให้เฝ้าอยู่ก็ไปลอยให้เด็กเขา
โอ้
เราไปนำข่าวสารเราจะไปฟังมาเราจะไปเบิ่ง
โอ้เออ เป็นน้ำข้าวสาร
อืม
วันที่เท่าไรล่ะปูจังสิมาญา
อืม
วันที่เท่าไรปูจังสิให้ข่าวสารกับ เอฟ ซี เฮา
หนูอันนี้พอจักกับเราเหรอ
โอ
บอ้กกล้าถามเนาะ
คือตอนนี้บ่อยู่
บอก
ย่าเลยเขียนให้ซะก่อน
บอกอยู่แต่กงเออบอกว่ามาไปไปไปเฝ้าเขาจะมาอยู่หัวงั้น
ปูให้เพิ่นไป
โอ้
ทีแรกว่าจะมาทันเราว่าโอ้บ่ทันแล้วว่างั้น
อืม
อืม มาท่านเนี่ย สลากกินแบ่งออกได้แล้วปู
โอ้เราเก่งเราเก่งเราไปเราทุกได้ เรา อันนี้เนี่ยไปบ่ได้มันสู้เขาบ่ได้
อืม แต่ที่งาเขียนให้มื้อนี้คือ
อืม
คักแล้วเนาะงาเนาะ
โอ้ใจเย็นดูใจเย็นบ่เฝ้า
อืมบ่ฟ้าว
บ่เฝ้าบ่เฝ้าอืม
ว่าฝ้าวคือมือย่าว่าพี่น้องเอฟ
อืมมื้อนั้นงาเพิ่นเขียนให้เนาะ
ซี
อืม
อืม
สองหาพี่น้อง
อืม
อืม แต่ว่าก็ นิดเดียว
ค่ะ
อืม
เพิ่นลากหางยาวนิดหน่อย
อืม อันนี้เพิ่นเขียนว่าฝ้าวได้มาหาเฮง
แต่งวดนี้ชัดเจนเลยบาดนี้
อืม
เอา
ชัดเจนเลยพี่น้อง
เอาอย่างนี้นะบาดนี้เอา
เอาคอยถือได้เด้อยาเด้อลูกหลานก็จะได้
อยู่เย็น อยู่เย็นกินเย็นเป็นสุข อยู่เย็นกินเย็นเป็นสุข
อันนี้ก็ โอ้ปู่ย่าให้พร
อยู่เย็นกินเย็นเป็นสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปซุ่มซุ่มส่งส่งเงินเงินทองทองไหลห่มมาเน้อเจ้าข้าเอ๋ย ลือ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 
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุเนาะครับเนาะ
ุนะคะ
อืม เอาไปแล้ว
เพิ่นอยากมาแต่มือนั่นพุ่นที่พ่อ
ฮะ
ยาเพิ่นอยากมา
ย่าเพิ่นอยากมาแต่มือที่เฮามา
มือไหน
วัน วันที่เราเดินทางมา
ก็
เอาปูประมาบ่
ปูบ่มาปูไปหาข่าวสารอยู่
ปูบ่มาครับผม
โอ้
อืม
เอา
เนี่ยบ่เนี่ย
ยาเขียนให้ครับงวดนี้ชัดเจนแล้ว
ย่าชอบ
โอ
เนาะเพิ่นเขียนงวดที่ผ่านมาเนาะก็บ่เป็นหยังก็ผ่านไปแล้วแต่งวดนี้เพิ่นมา
้ อืม
อืม
ให้ไหม
ไอ้ไม่
อ่า
บ่เฝ้า
อืม
เนาะพี่น้องเด้อ โอ้ยแอดมิน เนาะ
เป็นไงล่ะ โอ้โห
มีตัวนี้ล่ะที่แอดมินบ่ทันได้ลงทุนอยู่อย่างนี้
โอ้ เอ
นะ
อ
โอ้ยมัก
เหลือเชื่อเลยปู
มักคักเลย
มาเอง
เนี่ย
มาคักเลย
อืม
ง่ายบ่
อืม
บ่ได้ตีปัญหาตที่เราว่าบ่ปัญหา
อืม
อืม
มีบ่
บ่
บ่ครับ
ฮะ
อืม
โอ้โห
อืมโอ้ถือใจแอดมินหลายเด้อแอดมินเอ่อคาดว่าตัวดีเด้อ
เออประทับใจอยู่
ประทับใจเลยครับเนาะ
เออ
มีที่มาอยู่
เอา
สาธุเลยยาเด้
สาย
อืม
อ
สายทั้งหลาย
เอาให้ เอฟ ซี มาหาเองดูสิ
อืม
ให้จัด
ว่ามาให้ประทับใจ
แต่
อืม
แล้ว
ตามงาว่าวนี่วันนี้ใจเย็นกว่าวันนั้นวันนั้นเฝ้าพดอยู่
อืม
ครับผมฝ่าว
วันนั้นก็เฝ้าดีนะเนาะ
เปล่าอีดีเพราะว่าเอาไปบอกกันซื่อๆเนาะว่าจะเขาจะเขาจะไปบอก
อืมไปบอก
ปูให้ไปบอกให้ไปขออนุญาต
อืมอืม
เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเดินทางไป
บอกแล้วเที่ยวนี้ละเอาจากใดจึงมา
มันก็เลย ไปเลย โอ้เขาอยากมาแต่วันนั้นแล้วนะ
อืม
โอ้
ที่พ่อห้ามไว้ยายจะมายายจะมา
อืม อืม ปู่เพิ่นไปนำข่าวสารเพิ่นเลยบอกให้ย่ามา
อืม มาเฝ้า
มาเฝ้า
ย่าช่อเม็ดเดียวนะคะ
อ๋อ
อืมเพิ่นว่า
วันนี้
โอ้
ถึกใจมาหาหิ่งลายสันว่า
อืม
เพราะว่า
ถือใจเลยพี่น้อง
เลขเลขเราบ่หลายคู่หรอกเฮ็ดจังไดก็บ่หลาย
อืม ค่ะ
สามตัวก็บ่เคยให้
เอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อ
อืม อืม
งาช่อครับผม
อืมมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเนาะ
<laughs> อ่ามาอีกแล้วง่ายซ้อ
อืม
อ่า
ใจดีอยู่ที่
โอ้ดีเราอยากมาเราบอกไปเอา
นี่ ให้ไป
อืม
หินเราว่า
นั่นไปเอาหินได้เพิ่นหุนหัวอีกแล้ว
เออเพิ่นว่าจะมาไปเอา
งาช่อให้มาได้อ
เอา
แม่
พี่น้องได้อตาม
โอจะมา
เนาะครับเนาะ
เออ
ย่าโอเขียนลืมเขียน
ครับ
บ่ได้
ชื่อไว้
อ่า
ถามหลวงปู่ให้บ่หรือหลวงอุปชา
อืม
เจ้าของภูเขาเนาะ
<laughs>
แม่นบ่ล่ะหญ้ามันก็อยากมาแล้ว
เอาหนึ่งทับสามหกห้านะคะ อย่ามาเลยมาบวก แคปภาพแคปภาพ
อืม เอา ผ่านเนอะแตกเนอะหญ้าเว้ย
อืม
อย่าโลอย่าลังอย่าลีลา
ครับผม
อืม
อ่ามันจะพลาดโอกาส
โอ้ยแอดมินไปนี่ก็สิไป
อะไรนะ
เออมายังจะกวาดตั้งแต่
สี่เจ็ดหรือ
ไปกวาดได้
ทางเข้าเลยเลย
เจ็ดสี่ที่
บานเนี่ย
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ก็เป็นไปได้พ่อก็อยู่ในนี้แหละ
สี่ ฮะ
ก็ ญาเพิ่นให้ตรงเลยเด้
เออ
งวดว่าหันคือกัน
แม่นบ่
ลักลักลักได้นะ
อืม
โอ้
อ่า
ห้าอยู่ลัก
แม่นบ่
อืม
อืม
เมื่อกี้นี่ให้ได้ฮะ
อืม
สองอะไร
สองห้า
เออ
อืมเพิ่นว่าเพิ่นรีบ
มาเลยออกเจ็ดฮะ
อืม
โพดเพิ่นว่า
รีบโพดเด้
เพิ่นเลยเขียนผิดอืม
เราเว่าอยู่เด้ โอ้
เขียนผิดเพิ่นว่าบ่อยากให้ลูกหลานเสียเงินดอก
อืม
โอ้ถ้าถ้าสายเคยได้ไปเอาเนี่ยซ้อนี่เขามั่นใจแล้ว
อืม
เอายาช่อได้พี่น้องเด้อยาช่อเอาเพิ่นมา
อ่า อ่า
อ่า
อืม
เทียบเมื่อกี้นี่
เอ่อให้พ่อแม่พี่น้องแล้วงวดนี้แก้ล่ำไหม
เออ
อืม
เนาะ พี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเนาะ
แล้วก็จะได้ไปนำเอาวัน
อืม
สิ่งของยาซ้อมาอยู่หลักกระดูกสังขารเรามาอยู่
ครับผม
อ่ะจะพากระดูกเรามาอยู่
เพิ่นอยู่ทั้งคู่เนาะที่
อ่ามันภู
ลงทั้งคู่ ชอบหินจ้ะ
อืม
ก็ผิดต้องต้อง
ที่ทางช่องไปถ่ายทำนี่พี่น้องเด้อเอา
ต้องนำมาอยู่หรอก
เพิ่นมานำมาบอกให้ฮอด
อื
ตั้งจอกหรอก
อ่าว่างจอกหลอกเนาะ
เพิ่นนำมา
เอา
เพราะเคยมามาตั้งแต่วันบวงสรวงแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม โอ
โอ้้
เอาแคปหน้าจอเห็นบ่พี่น้อง
เลยเลยเลยปูนัดเรือบ่ได้อยู่ที่นี่
อืม
เพิ่นนำข่าวสารอยู่เพิ่นได้บอกให้ย่ามาค่ะ
อืม
อืม
มาต้อนรับเพิ่นว่า
อืมตามนั่นแหละพี่น้องสี่เจ็ดเนาะครับเนาะคอมเมนต์เด้อ
ย่าก็บ่อยากบอกเพิ่นย้านปู่ให้เพิ่นเลยว่าบอกปู่เด้อว่าลูกหลานขอ
แคปภาพไว้
อืม
ขอน้ำยา
อืม
อืม
เราย่านปู
เราย่านปู่ให้อยู่เราบอกให้
อืม
โอ้
มาเฝ้าเพิ่นมาให้เลขบ่
<laughs> ย่านปู
เออ
เนาะ
เนาะก็แปลกดี
แต่ว่าก็ใครอยู่เพิ่นให้อยู่
เออ
อ่า
อืมเพิ่นมาให้โชคอยู่
เออ
เออเพิ่นได้ให้
ละไป
เออแม่น
อืม
คิดคิดอย่างไรจึงตัดสินใจเขียนให้เลย
อืม
อืมบ่บ่เขียนยากเลยแหละพ่อ
เออเพิ่นอยากให้เนาะ
อืม
อืม
แม่นปะ
ยาเพิ่นเขียนเลย
อืม
อืม
ก็เขียนคือเพิ่นเคยเขียนนั่นแหละ
อืม
เออ
เออ
เพิ่นเขียนให้เลย
เขียนอย่างเก่านะดิ
อืม
ง่ายเนาะเลขสองตัวก็รอดเนาะ
อืม
แต่ถ้ากลับก็ดีอยู่หรอก
อืม อืม
เนาะเราอย่าประมาทกลับไว้สักหน่อยนึง
อืม
แต่ว่าถ้าได้เลขเนี่ยสอนแล้วมันอิ่มใจในหมด
อ
อื
ื
มัน
ม
ม
อิ่มใจอึกนึกอยู่
อืม
แปลกดีมันนะ
แปลกนะพ่อ
อย่างสองห้าก็อิ่มเนอะได้มาเดี๋ยว
เนาะ
อิ่ม
เออมาไม่มาไม่รู้แต่ว่าชอบเลย
เออชอบ
เออ
ก็คือ
เดี๋ยวนี้ก็ประทับใจละเดี๋ยวนี้
เออ
อ
อ่า
เห็นไหม
ถูกใจอืยู่
ม
ยา เพิ่นอยากมา
แต่ปูไม่เห็นเลยจะว่าจังไง
เออปู
เออ
ปูยังไม่มา
ปูปัญหามันนี่อ่า
อืม
เราก็ย่านปูดาอยู่
เออ โดนแบบไหนเพิ่นว่า
อืม
อืม
บอกปู่เด้อเพิ่นว่า
อืม
ลูกหลานขอน้ำยาเนาะ
นิดเดียวนะคะ อืมเอาผู้ใดเห็นอยู่ในไลฟ์สดก็ไปหยิบไปจับ
อ่า ไปเสี่ยงรัฐบาลไว้
อืม
อ่า ถ้าผู้เฒ่าก็ซื้อซ้ำเงินเดือนผู้เฒ่าเนอะอย่าไปซื้อเกินเงินเดือน
อืม
<laughs> เป็นห่วงอยู่
อืม เอาพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเด้อเอาตัวใหญ่ได้บานเอา
เออ
อืม
จะได้เห็นชัดๆนะจะว่าอุ้ยลืมเบิ้งอย่างนี้นะ
ครับผม นี่เด้อ ชัดเจนว่าพี่น้องคือยาชอเพิ่นมา
อืม
อ่าวางหันเด้อพี่น้องมามาผ่าน อ่าล่างพอดีเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง อ่าเพิ่นให้สองตัวเนาะ สี่เจ็ดครับผม
อืมด่วนด่วน
ด่วนเลยเนาะ
ด่วน มาหาเฮงกับสิยอมแม่น
อยู่ใกล้แผงหรือว่าอยู่ไสกะ
เออ
อืมอย่ายางผ่านเด็ดขาดเด้อตัวนี้พี่น้อง
ของย่าช่อนี่
มหาเฮงก็
แตกตึมนี่นี่แตกตึม
มหาเฮงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
เออ
อยู่บ่ได้ครับผม
เอออยู่ไม่ได้
ติดสตรีมแล้วก็จะไปแล้วย่าย่าให้ยังไงแตกตึมยังไงเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
อืม
พิจารณาเด้อ
ตัวมักความนี่นี่
เอา
ตัวมักอยู่ มีที่มาคือกันล่ะ
มีที่มา
ลึกๆในใจอยู่พี่น้อง
โอ
บ่
้
ตามมาตรงกันเลย
เว้าเด้
เอา
บ่เว้า
ตามมาตรงกันงาเพิ่นเขียนให้ตรงกันเลยตรงใจเลยพี่น้อง
เอา
เนาะ
เอา ลองมึง
คิดว่าจุดธูปนะคิดว่าจะไปบอกแต่ปู่ขาวปู่อยู่ถ้ำปู่อยู่บ้านนี่นะปู่โลดนี่นะเมื่อกี้นี่
อืม
ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
แต่มันบ่แม่นปู่ขาวเนาะ
อืม
มันเราก็คิดไปได้ว่าจะเป็นยาซ่อ
อืม